โอ้นี่คือการอัดคลิปนะครับ Dead by Daylight โอ้ มาช่วยหน่อยสิวะ มาช่วยหน่อยสิวะ นี่ฟื้นคืนชีพพลังกลับมาแล้ว นานๆได้เล่นแมปป่าข้าวโพดอ๋อนี่ทางออกจึงจำไว้มาพิกัดไว้ไม่ได้หรอ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยววันนี้ตอนเย็นจะลงคลิป ปกติไม่ค่อยได้เข้าเกมเลยขี้เกียจเล่นเหมือนกัน โดนปั่นหัวเข้าให้แล้ว เหมือนมันมีฟังก์ชันอะไรสักอย่าง ที่แบบจะทำให้เราตายอะไรแบบนี้ เกมนี้ก็คงจะแพ้เหมือนเดิมนะไม่ไม่ชนะหรอก เออก็คิดว่า ตอนนี้เพื่อนเราก็กำลังมา เอ้ยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยเพื่อนก็โดนไปแล้วไม่รอดแน่ๆไม่รอดแน่ๆเอ้ยรอด รอดรอดรอด ไหนใครว่าไม่รอดมันก็รอดอ่ะ
แม่เย็นเลย
ไม่เย็นเลย นี่ไง
อ้าวพลาดเลย
ระวังน้ำอาจจะตามไปที่นี่เยอะเลยเข้าไปท้องเลย
ไม่อยากรู้แขนเอาว่าดีอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้อะไร เฮ้ยมาจะถูกกูไอ้สัตว์มึงบ้าวะเนี่ยไอ้อะไรเนี่ยตัวมึงเหนียวไอ้
อีกตัวกำลังโดนห้อย
จำว่าเช็คยี่เช็คไม่มีควาย
อีกตัวกำลังปั่นไฟ เสร็จไปหนึ่งเครื่อง
แม่ง กูเลย
โอ้ ล่าใส่ตัวกูยังบอกจะมาตี
ไอ้ตัวกู
เพื่อหนีไปหนีไป
กูข้างหลังมึงไม่ใช่ไอ้เหี้ยแม่งเต็มเลย
มาเป็นรีเฟกมาเป็นรีเฟก
มึงเป็ดเหี้ยอะไรกูดึงมึงออกไว้เอาออกให้กูเลยมั้ง
เฮ้ยยา
อุ้ย เอามามา
อ้วกแตก
เอามา
ยา
มันเย็นๆเนี่ยเหมือนมึงแบบแห้งๆไง
เดี๋ยวกูนั่งเดี๋ยวกูนั่งเย็นเอง
เดี๋ยวเราช่วยตัวเองไปก่อนนะครับในระหว่างนี้
อืม แห้ง ตัวนี้มึงลุกไม่ได้ มึงบอกกูว่ามึงแห้งแล้ว มึงเหนื่อยแล้วมึงนอนดีกว่าเลย
เออเดือดละ
ไอ้กู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ให้หรอก
ไอ้เหี้ย
กูอยาก
จำไว้
ให้ไอ้ตัวนี้มาดึงเราขึ้น
เดินพอ มึงก็จับกูจะพอตัวกูเฉย ไอ้เนี่ย
เจ็บยังวะ
อยู่
ต้องชุบตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ ถ้าไม่ชุบ
เชี่ยกูกูตอบกูเกือบตอบเพื่อนว่าหำ
ผมว่าหา
ถ้าไม่ชุบเดี๋ยวมันจะ
อะไร
ไม่มีตัวมาชุบเรานะครับ เพราะตอนนี้
ไม่พิมพ์ที่บอกอะไร
คนในทีมเราก็บาดเจ็บกันหลายคนนะครับ
ไม่ ในไลน์กลุ่มศิลปะ
เขาทักอะไรมา
เกือบแล้ว
ก็เมินก็หน่อยว่าเนี่ยแบบนี้แบบนี้
เออเกือบตอบว่าหำเฉยเลย
ตัวนี้สมบูรณ์แล้ว
ก็เมินเมือง บอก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 มึงจะลงเมืองนะ
โอ้
เราโดนไปแล้ว น่าจะโดนบูชายันแบบตอนนี้นะ ผมก็ว่าน่าแบบ คงจะไม่รอดแล้ว เรียบร้อยนะครับ โดนบูชายัน จบ
เรื่องของไม่ชมไม่หรอ
แพ้นะครับ เอาใหม่ เอาใหม่
ปกติมึงตีแบตทุกวันเลยเหรอ
อืม
มึงตีแบตทุกวันเลยเหรอ
ถ้าชวนก็ไปตีไม่ชวนก็กลับมาทำงานอยู่บ้านให้อยู่ห้อง
มึงบอกไปทุกวัน
บ้านจะมายิม
อ้าว เมื่อวานมึงบอกกูตีแบตทุกวัน
อ้าวก็เริ่มแต่วันนี้เป็นต้นไป
โอ้ยแม่ ไม่ตีนี่นะ
อ่าเอาใหม่ เอาใหม่
มึงก็ตอนที่ไปกูนึกว่ามีตาอยู่ด้วยนะ
มีตาตาตาสอบอยู่สอบเมษา
อ้าวสอบเลยเหรอ
ตาสอบแล้วเมษา
ไม่สอบเลยเหรอ
สอบย่อย
เบื่อจริงจริงชอบจริง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้ตากับกูแก้มือกันจะเล่นโปรแกรม Full Body Upper Lower ทำให้มันทำให้กระตุ้นร่างกายทุกส่วน ทำให้เหนื่อยคูณสอง เอาหนักที่หนักที่สุดในโลก
แล้วรับชมอ่ะ
ทำได้ไม่ตาย
กูกูจะคานไปตีแบตเลยอ่ะ
แต่กูเดินไปดูมึงนอนแห้งจักรยานปั่นไม่ไปขาแข้งอะขานี่เลยอะ เออคลิปไอ้สิงโตที่มึงไอ้นั่นไหนไอ้ยกยกดัมเบลอะ แล้วไม่กลับมาก็ขาแข็ง แข็งแล้วไอ้เข้าไป
แขนเป็นทีเล็ก
ปั๊บปั๊บ เออ แขนหลุดเลย
เล่นเขาเท่อะแต่ไม่กลับมา
เอออัดคลิปเกมลง ยูทูบ ให้พี่หน่อยไปบ้างกันนะ พี่ไม่ไหวแล้ว
กูไม่กล้าเดินลงแบบตัวมันระเบิดอะไร กูไม่กล้าเดินลงกูบอกนะไม่ร้อน จะระเบิดใส่กูไหม อ่าเบื่อมากไม่ได้เข้านานแล้วกดไปขึ้นเลย เอ้าเหี้ยมันเตะกว่าจากเกมเลย เออโดนตัวชิปเตะไป เตะไปด้วย เฮ้ย เชี่ยกา เอส อาร์ เฮ้ยจริง นี่กินอะไรอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน มันมีเกมอะไรบ้างวะเกมฟรีใน Steam เนี่ยมาแนะนำมาเล่นหน่อยเอาสนุกสนุกนะ
ผมซื้อหมดเลยว่ะ เกมฟรีต้องถามคนอื่น
เออทำสัมมนามาเป็นเดือนเพิ่งได้มาเล่นเกมนี่
เฮ้ย
อ้าวเครื่องปั่นไฟมันอยู่ตรงไหน
ตัวอะไรเนี่ย
ถ้าอาจจะปั่นไฟเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้มาแต่ตอนไหน ไม่ค่อยหนีเลยเจ้าอะโอ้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 ค่อยหนีแล้วอย่าตามค่อยมา
ตัวนะ
ค่อยกลัวแล้วค่อยย่านค่อยย่าน ปีศาจ
นั่นแหละ
ปีศาจ
กูมีไม้ใส่
ทำไมมึงเอาเล็บเล็บมาก่อกูแบบมูเบอรีนเลย
เลยเขาจะ บีบกัน บีบแก้วแตกแล้ว
อืมสองศพ
เสียงปวดหัว
พวกกูบอกว่าจะไปเล่นทีมเดียว
ตอนไหน
แต่ว่า
แบบเหมือนกายจะฆ่าให้ตาย
ไปกล้ามใหญ่ด้วยกัน
ฮะ
ไปกล้ามใหญ่ด้วยกัน
ใครบอกว่า
ยังไง
ไม่บอกว่า กูพัฒนา
ไม่มีไม่มีคลิปผมจะรับไม่ได้
กูไม่ได้บอกว่า
เรื่องนี้ไม่
มันกะจะ
มึงไปกล้ามใหญ่เลย
เคยบอก
ฆ่ากูให้ตาย
เรื่องนี้ไม่เคยไง
ก็รู้อยู่ว่าแบบนี้มันเล่นไม่ค่อยถนัด
แต่เที่ยวพูดไปเลย ไม่มีคลิปผมจับรับไม่ได้
มึงพูดเหมือนกูไปคบเมียมึงไงสัส
จนจอมจนเชื่อ
เดี๋ยวจะคิดด้วย
เออ ไม่มีหลักฐานไม่มีคลิปเสียงจับรับไม่ได้
มันก็ไม่ต่างกูเท่าไหร่
ผมเคยพูดเท็จครับ
เมื่อกี้พูดแล้วหนึ่งคำเลยไม่เคยพูดเท็จแต่พูดแล้วเหรอ
อืมแล้วไม่ได้
ล่าสุดยังบอกอยู่เลยไอ้การ ถ้ากูมีชีวิตรอดถึงตอนเช้า มึงจะจ่ายกูร้อยหนึ่ง
โอ้ยตึงแท้
ขอโทษว่ะ กูผิด แล้วกูก็กลับไปนอนกูเลย
ไม่ไม่กูบอกกู
สองคิวสองคิวตึงๆ
ไม่เห็นเหี้ยเลยไอ้เหี้ยกูบอกชนะแล้วชนะแล้วบอกให้มาดูมาดูแม่งไม่ยอมมาดูแล้วแม่งก็บอกสุดท้ายบอกอะไรกูผิด ไอ้ยี่เจอสองหูเลยกูผิด
เอาก็เนี่ยเริ่มมาบอกว่าไม่เห็นก็ไม่มีหลักฐานก็ไม่มีหลักฐานก็พูดผมได้
แม่ง แค่ไปแล้วดูไหม
เออ
ดูไหม
เอามาดิมาดิ
เอาเปิดคอมก่อน
ตอนนี้เครื่องปั่นไฟเราเหลือสี่นะครับ
ไปเก็บได้เลย อืม
อย่างเงี้ยอะไร แม่ง ของลูกโทส่งมาบอกให้แต่เพิ่มเลย
ท้าทายขอแป๊บนึง
อะไร
นี่ ไม่เหลือ
กูว่าอย่างเงี้ย มีชุดอะไร ผมหัวโล้น บ็อกเซอร์จากสีดำหนึ่งตัว
อืม
เลย นุ่มสี
เรากลัวเฉยถ่ายดิ
ได้ได้ได้
เออนี่
โอ้ยโมเลย
นี่ น้องน้อง
ดีเลย
เออนี่เออเอาภาพเดียวพอ
อืม มีเผลอแล้วตอนเนี้ย
โหดูแม่งเสียงแคปไม่ชัดเลยเนี่ย
อืมมันแค่เป็นเสียง
เพื่อนอยู่ไหนกันหมด
นี่มึงถ่ายเหรอวะ
เออดีด้วย โอ้ สี่สิบแปดไม่บวกเยอะเลย
อยากจะบอกแค่แค่สี่สิบแล้ว
หนีไปหนีไป
มันเห็นแบบมีการกระทำเลยถ้าเกิดเลื่อนเร็วเห็นเลยอะไรอยู่อ่ะ เฮ้ย เยอะไปว่ะ
อะไรวะ
ไงเดี๋ยวไอ้ตังค์ที่สมองไงโปรแกรม แสงเห็นอยู่แล้วช็อต
บูชายัญ
อันเลย